ครับผมสวัสดีครับพบกับผู้บ่าวบ้านนานะครับผมเนาะก็ นะครับผมเสาร์นี้ ยางมาเล่นน้ำไม่ย่อยๆเดี๋ยวให้เรายางมาสมือเลยเราสิเมื่อย <laughs> โอ้นะ รู้ว่า เมืองหัวบ้านข่อยแน่ มันต้องพัฒนาได้นี่ มันหัวเดี๋ยววัวควายเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเราปลูกอะไรวัวควายมันก็จะ เข้ามานะ ต้องพัฒนาหัวแล้วนะครับผมเนาะ พัฒนาหัวเบิ่งสภาพรั้ว เห็นแล้วก็โอ้ นะครับผม เฮาอยู่นี่เฮาก็ต้องเฮ็ด ให้พ่อให้แม่ก่อนเนาะ พี่น้องเนาะก่อนสิ ไปไสมาไสก็เฮ็ดให้เพิ่นให้มันเรียบร้อยกัน คือหนึ่งมันถึงความปลอดภัยเพราะว่าเฮือนเฮามัน อยู่ท้องห้าท้องหน้าอีหลีครับผม บ้านอยู่ท้องไร่ท้องนามันก็ต้องมีประตูมิดชิด มีอะไรที่มัน <coughs> มิดชิดกว่าเดิม เมย์ใหญ่ให้อย่างเนาะเมย์ใหญ่นะ เมย์ใหญ่นะให้อย่างเนาะ เมย์ใหญ่ให้อย่างเนาะ นางแนมทางพะวอพะวออยู่พุ่นนะ ให้อย่างกินข้าวกับหยังครับคุณแม่
ฮะ
คุณแม่กินข้าวกับหยัง
เอากับไส้กรอกกันเพิ่นฝากมาให้นั่นละ
โอ้มีใส่กรอกใส่กรอกมาหลายปันใด
หลายเติบอยู่
โอ้หลายเติบอยู่ ให้ลูกชายกินน้ำได้บ่
กินเลยเอาไปกินแน่
เอา โอ้อันนี้นะครับผมเป็นปลาแห้งนะครับ <coughs> ปลาแห้งนะครับปลาแห้ง โอ้ปลาทูเพิ่นบ่เอาใส่ตู้เย็นตัวนี้ปลาทูนี่โอ้ยมีย่อยพ่อใหญ่ทนเอ้ย นะครับผม อันนี้จะเป็นอะไรเนี่ยกุนเชียงนะครับผมเดี๋ยวให้พ่อกับแม่ใส่ตู้เย็น ปลาหวาน โอ้ของกินเล่าหลายอยู่ตัวนี้ปลา กุนเชียงเราใส่ตู้เย็นให้ได้เบิร์ดนะครับผมเนาะกุนเชียงนะครับอันนี้ปลาหวานปลาหวานก็เอาไว้ข้างนอกก็ได้นะครับปลาหวาน เดี๋ยวแยกกัน ปลาหวาน อันนี้อะไรเนี่ย ขวัญใจคนงบน้อยโอ้นะครับผม <coughs> อันนี้ปลาอะไรวะ ปลาหวานนะ จักหวานมาหวานนะครับผม จักปลาอีกอย่างแน่นะครับผมพูดนะ โอ้อันนี้ปลาขี้โกะปลานักเลงบ้านข่อยเอิ้นปลานักเลงปิ่งหอมหอมเด้อพี่น้องเอ้ย แล้วข่อย โอ้ย สิพร้อมได้จังได้พวกเจ้าเอาแนวมาให้ กินจังซี่มันก็เสร็จข่อยเท่านั้นแล้วข่อยก็สิญาติพ่อญาติแม่ข่อยกินเนี่ยโอ้โห ตู้จนปิดบ่สนิทด้วยนี่ ของหลายๆ โอ้ เดี๋ยวหาแนวใส่ตู้เย็นเดี๋ยวต้องเอาไปใส่ตู้เย็นที่บ้านด้วยนะครับโอ้อันนี้จะเป็น ไส้กรอกนะครับผม เป็นไส้กรอกอีสานนะครับผมไส้กรอกอีสาน นี่ครับผมนี่สองพวง แล้วก็อีกอย่างนี้อยู่ในนี่ อันนี้ก็เป็นหมูยอหมูยออันนี้หมูยอนะครับผมหมูยอหนึ่งพวง แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นกุนเชียงนะครับผม อันนี้ก็หมูยอคือกันครับหมูยอ เพิ่นใส่ตู้เย็นไว้นะครับผมเพิ่นใส่ตู้เย็นเดี๋ยวปลาทู โอ้ ต้องไปใส่ตู้เย็นอยู่บ้านแล้วนี่นะ เพราะว่าของกินอยู่ในนี่ก็หลายอยู่ครับผมไก่ตื่นมาไว้ให้กับท่านได้เบิดนะครับผม เพราะว่าเพิ่นสิบ่มีหม่องแช่น้ำนะ ค่อยต้องเอาไปใส่ไว้ตู้เย็นอยู่บ้านนะครับผม คือประตูตู้เย็นปิดบ่สนิทแล้ว นะครับผม นะครับขอบพระคุณมากครับ FC ผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมที่เอ็นดูตาทนยายย้อยนะครับผมเนาะ กุนเชียง นี่ครับผม โอ้ปลาเล็กปลาน้อยก็มีตัวนี้โอ้ โอ้ปลาทูมันโอ้ปลาทูมันโอ้บนปลาทูเข้มปลาทูมัน นะครับผม นี่ครับพวกปลาเล็กปลาน้อยปลาหวานกันหลายอยู่ด้วยครับผม นะครับโอ้หมดขึ้น หมดขึ้นแล้วครับพ่อเอ้ย นี่ปลาเล็กปลาน้อยกัน อย่างละสี่บ่เพิ่นขึ้นมาอ๋ออย่างละสี่อย่างละสี่ชุดนะครับผมปลาหมึกแห้ง ปลาหมึกแห้งอ๋อปลาหมึกแห้ง อันนี้ก็จะเสร็จผม อย่างละสี่อย่างละ อ๋อนี่ครับผมขอบพระคุณมากนะครับผม ขอบพระคุณอย่างละสี่อย่างละสองนะครับผม ทั้งหมดนี้ก็ กี่ห่อนะ หนึ่งสอง สาม นะครับผม สี่ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 12 12 13 14 13 14ไม่รวมอันที่พ่อกับแม่ ทอดกินแล้วนะครับผม มีประมาณ 28ห่อนะครับ เนาะ มีประมาณ28ห่อ โอ้ ข่อยกะสิจอยบัดนี้ละ กินปลาเยอะๆจะได้ฉลาดนะครับผม เนาะกินปลาหลายๆจะได้ฉลาดเดี๋ยวเสียเอาไปแช่ไว้ตู้เย็นอยู่เฮือนน้ำนะครับผมอันนี้ พวกของพวกนี้เดี๋ยวผมเอาไปแช่ตู้เย็นไว้ที่บ้านนะครับผมเวลาพ่ออยากกินอยากทานอะไรก็ ไปดูเอาที่ตู้เย็นที่บ้านนะครับเนาะ นะครับเพราะว่าตู้เย็นของพ่อกับแม่รู้สึกว่าจะเต็มแล้วนะครับ ข่อยก็เลยเสียไปแช่ไว้บ้านนะครับตู้เย็นของผมอยู่บ้านบ่ค่อยมีของกิน <laughs> <laughs> เดี๋ยวบอกพ่อไว้นะครับว่า ของพวกนี้เอาไปแช่ตู้เย็นไว้ที่บ้าน นะ แช่ตู้เย็นไว้ทานที่บ้านนะครับผมเก็บไว้ให้พ่อกับแม่นะครับเนาะ
ได้ยินครับ
ย่ำสิเอาไปเฮ็ดกินกับไปเอาอยู่เฮือน
ครับ
พวก แต่ว่าเอาไว้หันมีปลาทูมันมีของกินหลายอยู่ แต่อันนี้เดี๋ยวจะไปไว้ในตู้เย็นอยู่บ้าน โอเค เสื้อผมได้แล้วนะครับผมเสื้อผมได้แล้วอันนี้กางเกงสแลกกางเกงสแลกใส่ได้บ่พ่อ
แล้วเก่งสองดูนฮะ
กางเกงสองบ่
เออ
มีสำนีบ่
ส่วนพื้นนึงกันแม่เอาไปคือผู้ส่งผู้หญิง
กางเกงพื้นหนึ่งของผู้หญิง
บ่เสียไหม เสียไรเราว่า เราประดุงพอดีอยู่เอวเราพอดีว่าพอดีเอาเรา
โอเคให้เล่าก็ได้
มันแบบผู้หญิงนุ่มแม่ผืนนั่น
อันนี้ของพี่ออส่งมานะครับผม อันนี้ของพ่อกางเกง
เขาคนละเที่ยวนี่กับมันก็เนี่ย
คนละเถี่ยวอยู่ ของคนละคนอันนี้พี่ติ๊กกี้มันเอามาให้กางเกงใส่ได้บ่
ใช่อายุสองผืน
มีเท่านี้บ่
พอดีไม่ใช่เดียว
มีเท่านี้บ่ของมา
มาสองเที่ยวไม่คนนี้เขาอันแนวกินเท่านั้นหรอ
กางเกงมีกางเกงกับแนวกินบ่เพิ่งจะมาแค่นี้เห็นบ่
มาเที่ยวที่แรกได้เสียสองผืน
เสือสองผืนแม่
มาเที่ยวที่สองกางเกงสองผืนก็ได้กิน
เสือสองผืนแม่ย่อยเอาของผมไปผืนหนึ่ง <laughs>
เที่ยวนึงก็จะใช้มาช่วงเสียสองผืนนี่
เสือสองผืนอันนี้มันของผม
อันนี้รถพิกอามาก็ได้กิน เขาเก่งสองผืนนี่
อ๋อมีใครกางเกงสองผืนกับแนวกินบ่ที่มา
เออ
แนวกินที่เหลือมันตู้เย็นเจ้าเต็มแล้วเดี๋ยวผมเอาไปแช่ไว้ตู้เย็นเด้อพุ่นเด้ออยู่เฮือนเด้อ เดี๋ยวอยากได้หยังก็ไปเอาแต่ว่าเอาปลาทูมันไว้นี่กับอีหยังก็หมูย่อไว้นี่
อันยุคกำลังแน่นั่นใช่ปะ
อันอยู่กะลังอะไรผมเสียไปแช่ไว้พุ่น เจ้าอยากเอาหยังมากินเจ้าก็เข้าไปเอาอยู่ตู้เย็นพุ่น
ก็ไม่ยากเด้อเรื่องกิน เนี่ยไปยังมา
แต่อยู่ในตู้เย็นน่ะก็หลาย <laughs> กินได้เบิดนะ
กูย่างไปยังมา
หมูย่องหมูย่อหั่นน่ะ
ขึ้นกูขึ้นอยากกูเอาเงินกูย่างไปย่างมากูมือเนาะ
ครับผม
มือละสามเขียวก็บ่ข้าม
<laughs> แม่นจะดัก
เที่ยวไปทู่ดูแม่จังไปบ่ไหว
ไปดูแม่งไปบ่ไหว
ครับ <laughs>
เดี๋ยวสิมื้อนี้สิซ่อมบันไดอยู่เดี๋ยวสิได้ขึ้นเฮือนแล้วล่ะ
อันเฮ็ดไปบันได
มื้อนี้ไปซื้อเครื่องเพิ่งว่านไปซื้อเครื่องเชื่อมมาแล้ว เดี๋ยวมื้อนี้สิเชื่อมบันไดอยู่เฮือนล่ะ เดี๋ยวมีเวลาเดี๋ยวมาเชื่อมโครงเหล็กให้เจ้ายิ่งสังกะสีใส่โครงเหล็กตั้งนะ
มันนอนเนี่ยมันล้างถ้วยก็ยากมันฮ้อน
แอม
ฝนตกก็ยากล้างถ้วย
ยินบ่
บ่
บ่ได้ยินว่ะ
<laughs> บ่ <laughs> คันบ่อีหลีบ่ได้ยินกันยังว่า
เอาเป็นหยังคือบ่ได้ยิน
อันนี้คือ
มันหูหนวกมันเลยบ่ได้ยิน
อันนี้เสียคนนี้ถ้าโดนนะเนี่ย
เสือย่อยๆ
เสียคอยกันก็โดนแล้ว
เสือย่อยๆตะโดนแล้ว
เสียพญานาค
ก็มีกางเกงสองผืนเนาะ ของพี่ติ๊กกี้มีกางเกงมาหาพ่อสองผืน แล้วก็
แต่ว่า
ของกินนะครับผม วันนี้น่าจะมา มื้อนี้น่าจะมาอีกอยู่ มื้อนี้จะมาอีกอยู่ เอาคือบ่ปิดไฟ อยู่ในเฮือนมันเย็นกว่าอยู่ข้างนอกตัวนี้
เราเปิดไว้คืนสิ กูเปิดไว้ตรงนี้มาแลง กูบ่ไปนอนอยู่พุ้น กูเลยบ่ได้มาเลย
ฮะ อยู่ในเฮือนมันเย็นกว่าอยู่ข้างนอกตัวนี้
ฮะ
อยู่ในเฮือนเย็นกว่าอยู่ข้างนอกตัวนี้ ข้างนอกเนาะ ข้างนอกฮ้อนเนาะยาย โอ้ อยู่ในเฮือนมีฝ้าเนาะ
เมื่อคืนหนาวอยู่ นอนอยู่หั่น
เออ อากาศเย็นเด้เมื่อคืนนี่ อากาศเย็น มึงมานั่งเล่นอยู่ข้างนอกกันจนหนาว
หนาว
โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ครับผมเนาะ ครับผมก็มาดูของแล้วก็หิ้วของกลับไปแช่ที่บ้านนะครับผมเนาะ ก็ขอขอบคุณนะครับ ขอบคุณ FC นะครับ ผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมที่ส่งของกินมาให้ตาทนยายย้อยนะครับผมเนาะ ก็ขอขอบพระคุณ อู้ ผมคือยุ่งแท้วะ นะครับ วันนี้ก็อยู่ที่บ้านเรานี่แหละครับผมเนาะ มื้อนี้บ่าวบ้านนาอยู่บ้านนะครับ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่บ้านนะครับผม บ่ไปเลาะทางใดนะครับเนาะ นะครับ เบิ่งว่าสิเฮ็ดอีหยังได้หลายบ่มื้อนี้ อยู่ผู้เดียว เฮ็ดผู้เดียว โอเคนะครับ ทีมงาน ส่วนทีมงานนั่นเขาเจ้ามีงานนะครับ เขาเจ้ามีงานเนี่ย มื้อแลงอาจจะได้มาหยิบมาจับซอยนะครับ มา นะครับ ก็ <coughs> อันนี้ก็จะแบ่งๆ ทีมงานกินด้วยนะครับผมพี่ นะครับ ผมก็ขอขอบคุณนะครับผมพี่ติ๊กกี้นะครับ พี่ติ๊กกี้ พี่กันที่มา แล้วก็พี่กาแฟดำนะครับผมนะ <coughs> ขอขอบคุณนะครับ แล้วก็สมาคมของพี่ติ๊กกี้ สมาคมของพี่กันที่มานั่นแหละครับผม FC ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับผมที่สนับสนุนสินค้า แล้วก็ให้ตาทนยายย้อยได้ทานกันนะครับผม ข่อยก็ได้อานิสงส์นำข่อย จ่อยแท้ๆ ข่อย จ่อยแท้ๆ งานนี่ ครับเนาะ ก็ขอขอบคุณนะครับผม ขอขอบพระคุณนะครับผม ในน้ำใจของทุกท่านด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ